สวัสดีบ้า โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในช่วงกินอย่าง Gibpuri อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นอาอืมเป็นเป็นเบียร์เด็กนะคะ ใช่ไหมอ่ะเบียร์เด็กนะอ่ารสรสอะไรไม่รู้นะคะ มีน้องน้องยูนะคะ น้องยูจาก channel อ่า again again T Gamer ใช่ปะ อ่านถูกบอกก็ไม่รู้นะเดี๋ยวกิ๊บจะแปะช่องของน้องเอาไว้ให้นะคะ โอเคก็ อืมขอบคุณน้องที่ซื้อ ของฝากมาให้พี่นะคะ เป็นอ่าจากญี่ปุ่นเลย เป็นเบียร์เด็กจากญี่ปุ่นนะคะก็ไม่ใช่เบียร์ของจริงนะ เป็นของปลอม ซึ่งเป็นของเด็กนั่นเองก็ถือว่า ถ้ากิ๊บกินก็ไม่ถือว่ากินของมึนเมาใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เบียร์จริงๆนี่มันเป็นของปลอม อืมใช่ไหมเออเป็นรสอ่ารสเลมอนเหรอ เมลอนรสเมลอนมะ มันเห็นมันมีลูกเมลอนอยู่นะคะ อืม ก็น่าสนใจนะกิบน้องยูเขาให้กิบมานานแล้วค่ะ แต่กิบยังไม่เคยกินเลยอะ <laughs> ให้มานานว่าประมาณตั้งแต่ Thailand Game Show หรือเปล่าหรืองาน Caster Day ตั้งแต่ครั้งไหนๆปีกลางปีที่แล้วหรือต้นปีที่แล้วก็ไม่รู้นะคะ ในป่านี้มันก็บูดแล้วมั้ง <laughs> ไม่ใช่มาลองกินกันดูหน่อยน้องสาวกิบก็ได้ทำการอ่า เปิดฝาไว้ให้นะคะ แต่ว่า กิบ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าน้องจะดราม่าสาวเปิดขวดไม่เป็นก็ <laughs> Gibpuri เนี่ยแหละค่ะ กิบเห็นดราม่าเปิดขวดอะไรเงี้ยเคยเห็นใช่ไหมโอเคนะคะ บอกว่าเปิดขวดนะทำไมต้องให้คนอื่นเปิดให้ทำไมผู้หญิงทำไมเปิดไม่ได้หนีผู้หญิงที่เปิดได้มันแรงช้างแล้วไงเฮ้ยจริงๆนะเว้ยบางคนเปิดไม่ได้จริงๆนะเว้ยอย่าง Gibpuri เป็นต้นนะ Gibpuri ไม่มีแรงพอจะเปิดขวดน้ำนะบางทีแบบเนี่ยขวดน้ำนี้นะคะ กิบให้น้องเปิดให้ตลอดเลย คือบางครั้งกิบก็เปิดเองได้แต่บางครั้งกว่ากิบจะเปิดได้เนี่ยคือมือกิบถลอกปอกเปิกไปหมดเลยอะเออแล้วบางทีมันเจ็บมากอะกิบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมบางทีมันเปิดไม่ได้บางทีมันเปิดได้นะคะ ก็อยู่กับแก๊งอาจารย์กิบก็จะให้เพื่อนๆเปิดให้นั่นแหละนะ เฮ้ยได้กลิ่นได้กลิ่น กลิ่นผลไม้กลิ่นเมลอน ไอ้ ไอ้หอมอ่ะ เออใช้ได้อยู่จริงๆอยากเทนะคะ อยากเทให้มันให้เห็นนะคะ ว่าสีข้างในเป็นสีอะไร เออเดี๋ยวกิ๊บหยิบแก้วมาเทดีกว่าเนาะ โอเคมาพร้อมกับแก้วนะคะ แก้ว อืม แก้วอะไรก็ไม่รู้นะ ที่บ้านมีอยู่นะคะ ก็มา ลองเทดูเลยดีกว่าเนาะเสียง สี สีอะไร โอ้ เฮ้ยเหมือนเบียร์จริงๆเลย มีซ่าซ่าด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทไปแค่นี้แต่ฟองขึ้นมาถึงนี่คืออะไร เฮ้ยเราต้องรีบกินฟองก่อนไหมฟอง เฮ้ยมีฟองขนาดนี้เลยเหมือนเบียร์จริงๆเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมาก เหมือนมากอะ โอเคเดี๋ยวกิ๊บจะมาลองชิมก่อนนะ เออ ฟอง ฟอง มันต้องกินฟองใช่ไหมมาลองกินฟองกันดูนะคะ อืม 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 ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกินอากาศ กินอากาศที่มีรสชาติอยู่เลยค่ะ เออเราจะกินยังไงให้มันแบบว่า กินโดนน้ำข้างล่างเนี่ย อืม เหมือนมี เหมือนมัน เหมือนน้ำมันแตกเรื่อยๆเหมือนกินน้ำมันลมอ่ะน้ำมันแตกเรื่อยๆเปรี้ยเปรี้ยอยู่ในลิ้นน่ะ อยู่ตรงลิ้นเออ เฮ้ยโอเคเลยใช้ได้ชอบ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 เบียร์เด็กเบียร์เด็กเหมือนมากเหมือน เหมือนเบียร์จริงๆเลยอ่ะเคยเห็นใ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 นการ์ตูนใช่ไหมคะหรือในหนังฝรั่งอะไรเงี้ยเทแล้วจะฟองฟอดๆอย่างเงี้ยเออแบบ อืม เฮ้ยชอบโอเคเลยโหชอบสุดยอดสุดยอด ให้น้องสาวชิมมากมามาชิมโอ๊ยอุ๊ย
เคยกิน
เคยกินแล้วเหรอ เคยกินที่ไหน
ที่ร้านงานที่ร้านไง
เอากำ <laughs> น้องสาวบอกเคยกินแล้วนะตอนไปงาน Cat Day อะ เออ Cat Day นะน้องสาวเคยกินแล้วโอเคเฮ้ยชอบมากค่ะใช้ได้กด ไลค์เลยหาซื้อที่ไหนในไทยมีไหม ถ้ามีก็ซื้อมาฝากพี่อีกได้นะคะ <laughs> โอเคโอเคคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ไปนะคะบ๊ายบายชอบอย่าลืมกดไลค์นะแล้ว subscribe เพื่อติดตามต่อนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะโอเค
ずっとあの場所で待ってるから空っぽの世界の中全て壊れちゃってもねえねえ。